ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เชลซีนะคะได้มีการแถลงถึงโรเมโอลาเวียนะคะ ว่าจะพลาดลงช่วยต้นสังกัดทุกเกมที่เหลือของฤดูกาลนี้นะคะ หลังจากบาดเจ็บซ้ำในเกมที่ประเดิมสนามกับทีมสิงห์บลูนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมค่ะ ซึ่งโรเมโอลาเวียย้ายมาร่วมทีมเชลซีนะคะด้วยค่าตัว 53 ล้านปอนด์นะคะ เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อน และเขาเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้านะคะ และพักไปถึง 4 เดือนเลย ก่อนที่จะมาลงประเดิมสนามเกมแรกและเกมเดียวนะคะ ให้กับเชลซีในช่วงเดือนธันวาคม และก็ได้รับบาดเจ็บซ้ำอีกในเกมดังกล่าวนะคะ โดยที่ไม่มีส่วนร่วมกับทีมอีกเลยนับตั้งแต่ตอนนั้นมานะคะ และล่าสุดเชลซีก็ได้ออกมาแถลงถึงการบาดเจ็บของอดีตมิดฟิลด์เซาท์แฮมป์ตันนะคะ ว่ายืนยันว่าเจ้าตัวเนี่ยจะหายไม่ทันในฤดูกาลนี้แน่นอน และเรามาต่อที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ผิดหวังกับโอกาสในการลงเล่นของฮันนิบาลนะคะ ดาวรุ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยส่งไปให้เซบีย่ายืมตัวนะคะ ซึ่งฮันนิบาลเนี่ยได้ย้ายไปเล่นกับเซบีย่านะคะ ในตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะคะ แต่ออปชั่นดังกล่าวอาจจะไม่ถูกใช้งานนะคะ เนื่องจากนักเตะรายนี้เนี่ยได้รับโอกาสในการลงสนามไปเพียงแค่ 89 นาทีเท่านั้นนะคะ และด้วยสาเหตุนี้เนี่ยก็เลยมีรายงานออกมานะคะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่พอใจกับสถานการณ์ของฮันนิบาลมากๆนะคะ ที่ไม่ได้โอกาสในการลงสนามเท่าที่ควรก็เลยอาจจะส่งผลนะคะต่อข้อตกลงในการย้ายทีมในอนาคตของฮันนิบาลด้วยค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่ 1 ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะบาเยิร์นมิวนิกนะคะกำลังเจรจาเบื้องต้นนะคะกับเอียนมาเซนนะคะเพื่อมาแทนที่อัลฟอนโซเดวีนะคะที่อาจจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าค่ะซึ่งเอียนมาเซนนะคะถูกเชลซีปล่อยตัวนะคะมาเล่นกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะคะซึ่งดาวเตะรายนี้ก็กลายเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมนะคะหลังจากที่ได้ลงเล่นครบทุกนัดตั้งแต่ย้ายมาพร้อมกับการทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะทำให้กลายเป็นที่สนใจของทีมเสือใต้เมื่อตัวแบ็กซ้ายตัวหลักนะคะอย่างอัลฟอนโซเดวีนะคะอาจไม่ได้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าซึ่งล่าสุดนะคะก็ได้มีรายงานออกมาว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยกำลังมองหาตัวแทนฟูลแบ็กนะคะ และชื่อของเอียนมาเซนเนี่ยก็ถูกใส่อยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะที่ยักษ์ใหญ่แห่งบาวาเรียเนี่ยให้ความสนใจ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีรายงานเพิ่มเติมออกมานะคะว่าทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ได้สอบถามถึงสถานการณ์เบื้องต้นนะคะของเอียนมาเซนนะคะ และจะติดตามฟอร์มการเล่นของเขาไปจนจบฤดูกาลค่ะก็ต้องมารอติดตามกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะได้ย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกหรือเปล่าค่ะ แล้วเรามาต่อที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะฟาบริซิโอ โรมาโนนะคะนักข่าวชื่อดังนะคะได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของมาลาเซียนะคะฟูลแบ็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่หายจากทีมไปเป็นเวลานานค่ะซึ่งมาลาเซียนะคะหายหน้าจากทีมไปเป็นเวลา 10 เดือนนะคะนับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายกับฟูลแลมนะคะเมื่อฤดูกาลก่อนนะคะซึ่งกุนซืออย่างเอริกเทนฮากเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะว่ากระบวนการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บของมาลาเซียเนี่ยเกิดความผิดพลาดนะคะและอาจทำให้มาลาเซียเนี่ยต้องปิดฉากฤดูกาลนี้โดยไม่ได้ลงเล่นเลยสักนัดหนึ่งนะคะและล่าสุดนะคะฟาบริซิโอ โรมาโนนะคะก็ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์นี้ไว้นะคะว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ซับซ้อนจริงๆนะคะสำหรับเขาเขากำลังดิ้นรนจริงๆผมคิดว่าแมนเชสเตอร์นะคะจะออกมาชี้แจงบางอย่างในอีกไม่กี่สัปดาห์หรือในอีกหลายเดือนข้างหน้าเพื่อชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะเอริวิเยชิรูนะคะกองหน้าจากเอซีมิลานนะคะเตรียมย้ายไปเล่นให้กับลอสแองเจลิส FC นะคะหลังจบศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะคะ ซึ่งชิรูเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับปีศาจแดงดำนะคะในช่วงหน้าร้อนนี้หลังค้าแข้งในถิ่นซานซิโร่นะคะมาเป็นระยะเวลาเกือบ 3 ปีโดยมีความเป็นไปได้สูงนะคะว่าดาวยิงรายนี้นะคะจะย้ายออกจากทีมหลังสัญญาปัจจุบันสิ้นสุดลงนะคะและล่าสุดเนี่ยก็ได้มีรายงานออกมานะคะว่า LAFC เนี่ยเข้าใกล้การเซ็นสัญญากับกองหน้ามากประสบการณ์นะคะอย่างชิรูนะคะซึ่งคาดว่าจะย้ายมาในฐานะฟรีเอเย่นหลังจากจบฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะคะที่จะสิ้นสุดลงในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะและใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะวันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย